ช่วงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ วันนี้เราจะไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับ ว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดน่านนั้นเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเนี่ยได้ลงพื้นที่
ค่ะ
ไปตรวจราชการในพื้นที่นี้ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ปฏิบัติหน้าที่ทางนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
อือฮึ
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ พูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับท่านชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชัยนรงค์ผู้ว่าน่านครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะสถานการณ์น้ำในพื้นที่น่านเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ค่ะ
ในภาพรวมเนี่ย น้ำของจังหวัดน่านตามอำเภอต่างๆเนี่ยได้ลดลงไปเยอะมากแล้วตามลำดับนะครับ ตอนนี้
ค่ะ
ในเมืองนะครับซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจเนี่ยน้ำระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่ง4 เมตรนะครับ
ครับ
4 เมตรแล้วก็น้ำที่ท่วมขัง ที่เคยท่วมขังในชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะครับได้เร่งระบาย เร่งสูบน้ำ จนขนาดนี้ก็เรียกได้ว่าในเมืองเนี่ยแห้งหมดทุกจุดแล้วครับตอนนี้เราก็จะอยู่ในโหมดของการฟื้นฟู การทำความสะอาดกันครับ
ค่ะ
ครับ แล้ว การที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ลงพื้นที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและท่านรองนายกภูมิธรรมได้ลงพื้นที่เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมเป็นความห่วงใยนะฮะของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับลงพื้นที่ตั้งแต่วันเสาร์นะครับ ก็ไปให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจแล้วก็ ไปเยี่ยมพี่น้องที่ ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งตอนวันเสาร์เนี่ยยังมีบางพื้นที่ที่ระดับน้ำ ยังไม่แห้ง ครับท่านก็ได้นำถุงยังชีพไปแจกครับส่วนเมื่อวานนี้ท่านรองนายกภูมิธรรมปฏิบัติที่นายกรัฐมนตรีท่านก็มาอีกครั้งหนึ่งครับมา2
ค่ะ
วันติดเลยนะครับท่านรองนายก
ครับ
เมื่อวานท่านขึ้นไปที่อำเภอท่าวังผา เพื่อไป เยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพนะครับท่าวังผาก็น้ำก็แห้งหมดแล้วครับท่าวังผาเป็นจุดที่วิกฤตสุดนะครับในครั้งนี้นะครับระดับน้ำขึ้นสูงสุดนะ อยู่ในช่วงการทำความสะอาด
ค่ะ
นะครับเร่งระดมฟื้นฟูทำความสะอาด ตอนนี้
ค่ะ
จุดที่ยังพอมีน้ำอยู่บ้างนะครับก็จะเป็นอำเภอโซนใต้คืออำเภอเวียงสา จะมีน้ำที่ยังติดค้างอยู่ยังขังอยู่ ในตามชุมชนต่างๆนะครับแต่ว่า ก็ลดลงไปเยอะแล้วนะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในระดับวิกฤตแล้วก็คือกล่าวโดยสรุปก็คือ น้ำของจังหวัดน่านในขณะนี้เนี่ยก็ผ่านจุดวิกฤตไปแล้วและน้ำเริ่มเคลื่อนลงสู่ เขื่อนภูมิพลนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อืมค่ะตอนนี้ถึงแม้ว่าหลายอำเภอของน่านเนี่ยจะลดระดับลงแล้วนะคะตอนนี้เราต้องเข้าไปช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างคะสำหรับการฟื้นฟูหลังจากนี้ค่ะ
สิ่งที่ต้องทำนะแล้วจำเป็นตอนนี้ก็คือการ ทำอาหารนะครับประกอบอาหารจัดเลี้ยง โดยอบต.และเทศบาลและ
ค่ะ
องค์กรสาธารณกุศลและมูลนิธิต่างๆก็ยังระดมช่วยกันอยู่เรายังทำอาหาร นำไปแจกจ่ายให้อยู่นะครับทั้ง3มื้อนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของการฟื้นฟูครับก็ได้นำรถน้ำนะพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ กวาดถนนทำความสะอาดถนนฉีดล้างเมืองฉีดล้างบ้านเรือนประชาชนให้สะอาดครับซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าแล้วครับ
ครับ เรื่องของผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือที่เกิดปัญหาขึ้นคือเรื่องของสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพครับเรื่องของราคาสินค้าสินค้าที่จำเป็นต่อการใช้ของประชาชนในพื้นที่มีการดูแลกันยังไงครับ
อ๋ออันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ครับ
พาณิชย์ด้วยครับที่เมื่อวานท่านมาท่านก็เน้นย้ำให้กระทรวงพาณิชย์ก็ใช้กลไกครับกลไก ในการที่จะพูดคุยกับทาง ภาคเอกชนครับที่ผลิตแล้วก็ส่งสินค้ามาขายในจังหวัดน่านนะครับ
ครับ
ว่า ให้มีสินค้า มาขายเนี่ยตามปกตินะครับซึ่ง ก็ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาในเรื่องของ สินค้าขาดแคลนครับแล้วก็จากการสอบถามเนี่ยก็พบว่าของขายดีมากนะครับเพราะว่าประชาชนเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของ
ครับ
แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำเนี่ยนะครับน้ำจะขายดีมากๆแต่ก็ไม่ได้ขาดตลาดนะครับก็ยังมี
ครับ
ให้ซื้อหาได้ครับ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยพื้นที่ทางการเกษตรบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายตรงนี้ดูแลเยียวยากันยังไงฮะ
การเยียวยาจะเป็นการ เริ่มลงสำรวจหลังจากน้ำลดนะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะลงสำรวจโดย อบต.และเทศบาล นะแล้วก็จะเยียวยา ความเสียหายโดยใช้งบฟื้นฟู ครับก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่ครับว่าถ้าเสียหายทั้งหมดเลยสิ้นเชิงนะครับได้ ไร่ละเท่าไหร่เสียหายบางส่วนได้ไร่ละเท่าไหร่ครับอันนี้ไม่เฉพาะเกษตรนะครับก็รวมถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเรื่องบ้านด้วยการ
ครับ
ฟื้นฟูการซ่อมแซมบ้านนะครับถ้าทั้งหลังเสียหายทั้งหลังเท่าไหร่นะครับ ได้หลังละไม่เกิน 50,000 บาทเท่าที่จ่ายจริงนะครับเสียหายบางส่วนเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็พวกปศุสัตว์ด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีหลักเกณฑ์รองรับอยู่นะครับ
อืมครับคือการที่จะได้เงินตรงนี้เนี่ยเราต้องประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติก่อนหรือเปล่าครับหรือว่าเราสามารถให้เงินชาวบ้านได้เลยครับ
ต้องประกาศครับตอนนี้ก็ประกาศไปแล้วครับครบทั้ง11อำเภอครับที่ประสบภัย
ครับ อืม ครับก็เท่ากับว่าเรื่องของความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินเยียวยาในการที่พื้นที่ทางการเกษตรบ้านเรือนได้รับความเสียหายจังหวัดก็พร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนแล้วเป็นขั้นเป็นตอนนะครับแล้วเรื่องของการประสานงานช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลที่ได้รับภัยน้ำท่วมเนี่ยเราได้มีการจัดศูนย์กลางในการที่จะส่งต่อสิ่งของหรือว่าที่จะดูแลประชาชนตรงนี้ไหมฮะสำหรับทางจังหวัดฮะ
ครั้งนี้ก็เป็นที่น่า ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับที่ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเข้ามาจังหวัดน่านจำนวนมาก
ครับ
เราก็คาดครับว่าจะมีมากมายขนาดนี้
ค่ะ
อืม
มาทั้งในเรื่องของ เงินนะครับที่ทางทั้งสื่อมวลชนเองสถานีโทรทัศน์ต่างๆเพจ สื่อโซเชียลต่างๆที่ได้ระดมทุนระดมเงินเข้ามาช่วยก็เป็นเงินหลายล้านบาท
ครับ
มีทั้งมูลนิธิ อาสามูลนิธิกู้ภัยต่างๆซึ่งเข้ามาในพื้นที่เยอะมากนะท่านก็นำคนนำอุปกรณ์นะเช่นเรือท้องแบนรถยกสูงเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็ มาประกอบอาหารมามอบยังชีพ รวมถึงภาคเอกชนครับ เมื่อวานนี้ผมก็ไปรับ มอบของจากทั้งบริษัทซีพี จำนวนพวกท่าน
ครับ
ซึ่งเอา อาหารแห้งอาหารสด ของที่จำเป็นในการใช้ชีวิตเนี่ยมามอบให้จังหวัดจำนวนมาก ครับ แล้วก็บริษัท ภาคเอกชนหลายบริษัทต้องขออนุญาตที่อาจจะพูดไม่หมดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธี รีบกระจายของ
ครับ
พอเข้ามาปุ๊บเราจะบริหารสต็อกไว้บริหารไว้ว่าถุงยังชีพกี่ถุงนะ ให้รีบให้อำเภอมารับไปแล้วก็ไปแจกจ่าย อาหารแห้งอาหารสดมีเท่าไหร่ก็รีบนะครับอาหารแห้งก็รีบส่งเข้าไปในพื้นที่อาหารสดก็รีบส่งไปที่จุดที่เป็นโรงครัวพระราชทานหรือโรงครัวของมูลนิธิหรือของกาชาดที่ทำโรงครัวในแต่ละจุดกระจายไปครับ
ครับก็เท่ากับว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติแล้วที่เหลือก็คือการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นะครับท่านครับพูดถึงปริมาณน้ำที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงหรือไม่ฮะเห็นเขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าน้ำเยอะ ที่สุดในรอบหลายสิบปีนี้ฮะ
ต้อง ในรอบ100 ปีเลยครับ
โอ้โห 100 ปีเลยเหรอครับโอ้
อืม
ครับผมเพราะว่าผมคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่อายุ
ครับ
ค่ะ
80เนี่ย ก็บอกว่า ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เห็น รุนแรงขนาดนี้ หนักสุดของน่านเนี่ยที่บันทึกไว้คือปี 49 นะครับ
ครับ
ค่ะ
ปี 2549ครั้งนั้นก็วิกฤตหนักแต่ครั้งนี้เนี่ย ได้มีการวัดระดับน้ำไว้นะครับก็สูงกว่าปี 49 นะครับ
ครับ
สูงกว่าประมาณนิ้วครับ
ค่ะ
ในเขตเมืองเนี่ยครับ
โอ้ ครับ
อืม
ครับโอ้ก็เป็น
เพราะนั้นก็ถือว่ารุนแรงสุดในรอบ100 ปีครับ
ครับแต่เราก็สามารถผ่านมาได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านผู้ว่ามากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวทครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับท่านชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ครับนี่คือ สถานการณ์นะครับล่าสุดในพื้นที่จังหวัดน่าน